สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ โทรศัพท์ของใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการปลดล็อกนะครับ ตัว oppo นะครับ ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ต้องบอกว่าการปลดล็อกค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการปลดล็อกให้คุณลูกค้าดูกันนะครับ ว่าปลดล็อกแล้วหลังจากการปลดล็อกแล้วตัวเครื่องจะใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปัจจุบันนะครับ โปรแกรมใหม่ๆของทางร้านนะครับ ก็จะสามารถทำให้ตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะต้องทำการเสียบสายนะครับ แล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไปในตัวเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าหลังจากเสร็จแล้วตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็ทำการปลดล็อกตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นฉบับสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ การปลดล็อกในรูปแบบนี้นะครับ เราจะไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับ ในการทำงานของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าโรงงานนะครับ การอัปเดตเวอร์ชันต่างๆนะครับ ทุกอย่างสามารถทำได้หมดนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้นะครับ ไม่ต้องระวังแอปต่างๆที่ถูกติดเข้าไปใหม่นะครับ สามารถเคลียร์แอปได้หมดเลย ล้างเครื่องได้นะครับ ส่วนตัวแอปธนาคารก็ใช้งานได้หมดนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็ทักมาสอบถามทางร้านได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยนะครับ หรือเป็น line ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นแอดเอกพสิษฐ์นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เป็น Official Line นะครับ เรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ มีโปรโมชั่นปลดล็อกนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาปลดล็อกแล้วรอรับได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยโทรศัพท์ oppo นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ทางร้านจะเป็นการปลดล็อกในรูปแบบใหม่ๆนะครับ ใช้แอปธนาคารได้หมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ตัว oppo นะครับ วันนี้ทางร้านก็มาทำรีวิววิดีโอให้ดูแล้วนะครับ สามารถปลดล็อกได้นะครับ ใช้แอปธนาคารได้ ปิดเปิดเครื่องใหม่ได้นะครับ รวมไปถึงการล้างเครื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยโทรศัพท์ oppo นะครับ ท่านใดติดล็อกนะครับ ทักมาสอบถาม ทักมาพูดคุยได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ oppo นะครับ พิกัดของทางร้านอยู่กรุงเทพนะครับ Walk in มาหน้าร้านรอรับได้เลยนะครับ สวัสดีครับ